ก็โยสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับฉันกันอีกเช่นเคยนะคะ มีใครสังเกตไหมคะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะ ซึ่งก็คือ skin ของฉันเองนะคะ ถ้าถามว่าทำไมมันถึงแปลกไปล่ะ ถ้าจะไปหาในโปรแกรมนั้นไม่มีนะคะ เพราะตัวนี้ฉันทำเองนะคะ ก็ฉันทำเองนะคะ ฟังเงียบพี่อัดคลิป skin ตัวนี้ฉันทำเองนะคะ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่นะขออนุญาตตัดไปเลยแล้วกันนะ ไม่ต้องตัดละ จึ๊บจึ๊บจึ๊บดึ๊บตัวนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ข้างในยังไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ข้างในตัวนะคะ อ้าว ก็ปกติดีนี่ ก็สำหรับคนที่ถามนะคะนี่ เห็นไหมคะ ข้างในมันยังเป็นอะไรอยู่เลยนะ นี่ตรงนี้ไงยังเป็นอะไรอยู่เลย แล้วก็ตรงข้างๆนะคะ เพราะว่ายังสร้างไม่เสร็จนั่นเองนะ เย้ เดี๋ยวถ้าสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วจะไป cast เกมกับนางกับเจ๊ตาหวานเขานะ นี่นะคะ เป็นทำไมถึงสร้างคาร่าผมยาวล่ะ ก็เป็นตัวฉันนี่ค่ะ เป็นตัวอันนี้ของฉันน่ะ เย้นะคะ ก็นี่นะทำได้ง่ายๆ โคตรง่ายเลยอะ่ะ ใครไม่รู้นี่พระเจ้าเหอะนะ รู้นานแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำนะ เพราะว่าไม่มีเวลานะ ก็นี่นะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูที่อันนี้กันเลยนะคะ แต่ขออนุญาตตัดไปแล้วกัน เพราะว่าอีกนานนะคะ เพราะมันอยู่ลึก ขออนุญาตตัดนะคะ ก็นี่นะคะ เราก็มาถึงที่สร้างกันแล้วนะคะ ก็นี่ไงคือตัวที่ฉันสร้างนะคะ คือคาร่านั่นเองนะ มันเป็นตัวของฉันเองค่ะ ก็คือเรียกว่าไงอ่ะ เป็นตัวเหมือนของพี่กิบปุดีอ่ะ ว่างั้นแหละ แต่ของฉันเป็นคาร่านะคะ เวอร์ชันผมยาวนะ ก็มีอะไรปรับแต่งไปโคตรเยอะเลย ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ก็มีเท่านี้แหละนะอ้อถ้าถามว่าทำยากไหมเนี่ย ก็บอกว่าโคตรง่ายเลยค่ะ โคตรง่ายมากๆนะคะ ง่ายแบบสุดๆอะ บอกแค่นี้แหละ ที่จริงก็รู้นานแล้วล่ะค่ะว่าทำยังไง แต่ไม่ได้ทำนะคะ ก็ไปละนะ ก็ถ้าจะถามทำยังไงก็ทำได้นะคะ สามารถสอนได้นะ แต่ก็คงไม่มีใครสอนหรอกเนาะ เอ้ย คงไม่มีใครบอกให้สอนหรอกเนาะ เพราะว่าคงรู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองตามปกตินะคะ ก็ไปละ บ๊ายบาย ขอลากันไปแค่นี้นะคะ